เริ่มต้นคืนนี้ไปดูวิกฤตน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนค่ะ เพราะว่าถึงนาทีนี้หลายจังหวัดยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ สุราษฎร์ธานีตอนนี้เฝ้าระวังมวลน้ำอาจจะไหลเพิ่มขึ้นมาอีกระลอก ส่วนนครศรีธรรมราชนี่ต้องบอกว่าอ่วมหนักมากคุณสุชาดาคะย่านการค้าเสียหายหนักที่สุดในรอบ 50 ปีนะคะ ที่สำคัญสงขลาค่ะ มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวถือฤกษ์วันนี้แต่งงานกัน แต่ว่าน้ำท่วมหนักนะคะทำให้เจ้าบ่าวถึงขั้นต้องล่องเรือไปหาเจ้าสาวถึงที่บ้านค่ะ ไปติดตามดูแต่ละพื้นที่กันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่สุราษฎร์ธานีกันค่ะ สุราษฎร์ธานีวันนี้นะคะ สภาพอากาศโดยรวมยังคงมีฝนตกโปรยปราย รวมไปถึงฝนตกหนักในบางพื้นที่ แต่ว่าปริมาณน้ำฝนนี่น้อยกว่าเมื่อวานนะคะ พื้นที่ตำบลป่าร่อน ตำบลกรูด ตำบลคลองสะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ ตรงนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลหลากจากเทือกเขาหลวง ระดับน้ำลดลงมานะคะ แต่ว่าถึงตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ เพราะว่าในพื้นที่เขาหลวงฝนยังคงตกมาอย่างต่อเนื่องทีเดียว
ขณะที่ชาวบ้านที่ตำบลช้างซ้ายตำบลช้างขวานะคะก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นกันค่ะเพราะว่าการสัญจรลำบากถนนชำรุดนะคะทรัพย์สินในบ้านได้รับความเสียหายการประกอบอาชีพก็ทำไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าฝนตกลงมาโปรยปลายอยู่ตลอดเวลาวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูภาพที่เราไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจะเห็นว่าฟ้าปิดด้วยส่วนที่อำเภอไชยาและอำเภอท่าชนะระดับน้ำยังทรงตัวค่ะฝนก็ยังตกต่อเนื่องส่วนจุดที่สะพานขาดตรงถนนสายเอเชียทางแขวงการทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้นำสะพานแบริ่ง วางพาดให้รถสามารถสัญจรไปมาได้ทั้งขาขึ้นและขาล่องใต้ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็กักรถเล็กไม่ให้ผ่านจุดที่น้ำท่วมหรือว่าจุดที่สะพานขาดบนถนนนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือเป็นช่วงที่ค่อนข้างถนนชำรุดขนาดใหญ่ถ้าเกิดวิ่งไปอาจจะเป็นอันตรายได้ส่วนรถทัวร์นะคะยังสามารถผ่านไปมาได้ตรงจุดนี้เพราะว่าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ค่ะแต่ก็กำชับให้ใช้ความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ ค่ะจากสุราษฎร์ธานีที่ว่ายังคงน่าห่วงว่าน้ำอาจจะไหลเพิ่มขึ้นมาอีกระลอกนะคะนครศรีธรรมราชตอนนี้คุณผู้ชมย่านการค้าเมืองนครนี่ต้องบอกว่าเสียหายหนักในรอบ 50 ปีค่ะเพราะว่ารอบนอกของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชยังคงเต็มไปด้วยน้ำหลากเข้าท่วมในเขตตัวเมืองนะคะระดับน้ำในตัวเมืองยังคงเพิ่มขึ้นการเข้าถึงตัวเมืองนี่เป็นไปได้อย่างยากลำบากโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชระดับน้ำท่วมเต็มพื้นที่หลายจุดค่ะสภาพที่อยู่นี่บางบ้านถึงขั้นมิดหลังคาทีเดียวส่วนบริเวณย่านการค้าชุมชนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะถึงตอนนี้ก็เริ่มจะสัญจรไปมาได้บ้างแล้วบริเวณนี้คุณผู้ชมคะคือเป็นย่านการค้าสำคัญของตัวเมืองนครค่ะ
ค่ะ
และก็มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันน้ำนี่หลากเข้ามาท่วมตั้งแต่2วันที่ผ่านมานะคะระดับน้ำสูงกว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะและก็มีระดับน้ำที่สูงกว่าเมื่อปี 2554 ด้วย โดยรวมนี่ถือว่าเป็นภาวะอุทกภัย รุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีนะคะ เพราะว่าปริมาณฝนสะสมในคืนคืนเดียวสูงกว่า 600 มิลลิเมตรทีเดียวค่ะ
ค่ะบางจุดก็ยังเห็นประชาชนเดินลุยน้ำกันออกมาได้บ้างหรือว่าใช้รถของทหารนะคะพยายามลำเลียงสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือค่ะแต่ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องมุมสูงนะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของชุมชนที่เขาอยู่อาศัยระหว่างซอยที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนพัฒนาการคูขวางแล้วก็ถนนศรีธรรมโศกนะคะกว่า 40 ซอยคุณผู้ชมลองดูบ้านหลายหลังคาเรือนหลายพันหลังมีระดับน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรบางหลังนี่มิดหลังคาอยู่กันไม่ได้ค่ะประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะไม่สามารถที่จะออกมาหาอาหารหรือว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์ได้ทางกองทัพภาคที่ 4 ได้ส่งรถบรรทุกขนาดใหญ่คอยช่วยเหลือประชาชนอยู่เป็นระยะส่วนที่พื้นที่อำเภอรอบนอกการช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างยากลำบากค่ะเนื่องจากระดับน้ำที่ท่วมสูงอย่างเช่นอำเภอนพิตำทำให้ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นทางบกและทางอากาศนะคะเพราะว่าเส้นทางถูกตัดขาดทั้งหมดสภาพอากาศก็คือจะเห็นได้จากการบินเฮลิคอปเตอร์ก็ยังไม่สามารถขึ้นบินได้ในขณะนี้ค่ะขณะที่ฝั่งผู้บัญชาการค่ายฝึกการรบพิเศษที่ 4 สิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชพันตรีประเสริฐสายทองแท้ก็นำกำลังทหารเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลายสิบครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าน้ำท่วมบ้านแล้วในบ้านบางหลังมีคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านด้วยไม่สามารถอพยพออกมาได้ทันนะคะแต่ว่าโชคดีที่ทหารสามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะส่วนที่บ้านเด็กชายศรีธรรมราชนะคะมีรายงานเข้ามาว่าเจ้าหน้าที่ต้องอพยพเด็กชายและหญิงรวมถึงผู้ใหญ่ที่ประสบปัญหาทางสังคมกว่า 20 คนคืออพยพมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวเพราะว่าน้ำนี่ท่วมสูงมากนะคะย้ายไปอยู่ที่บ้านชายศรีธรรมราชเป็นการชั่วคราวก่อนค่ะมีรายงานด้วยนะคะว่าชาวบ้านที่มีเด็กอ่อนอายุ1 เดือนครึ่งและ2 ขวบขอความช่วยเหลือเข้ามานะคะซึ่งก็อยู่ในซอยคอกวัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองค่ะตอนนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมคือน้ำท่วมบ้านมาถึงชั้นที่2นี่แหละค่ะทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่า
ค่ะโหก็ต้องอุ้มกันออกมาแบบนี้เลย
เด็กนี่ยังอ่อนอยู่เลยนะคะน้ำนี่สูงมากนะคะตำรวจก็เลยนำเรือเข้าไปช่วยนำสองแม่ลูกออกมาแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กชายศรีธรรมราชคืออยู่ชั่วคราวไปก่อนก่อนที่น้ำจะลดลงนะคะ
ค่ะส่วนที่สนามบินนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็ไม่สามารถทำการบินขึ้นลงเครื่องบินได้นะคะผู้สื่อข่าวเราพยายามที่จะเข้าพื้นที่ไปโดยใช้เส้นทางการบินปรากฏว่าก็ต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ที่กรุงเทพมหานครค่ะเบื้องต้นก็ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชขนาดนี้ระดับน้ำเริ่มบ่าเข้าท่วมในเขตนิรภัยการบินแล้วนะคะคุณสุขสวัสดิ์สุวรรณโนผู้อำนวยการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชบอกว่า ขณะนี้ที่ท่าอากาศยานต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงเพื่อตรวจสอบดูปริมาณน้ำเบื้องต้นขณะนี้พบผลกระทบกับระบบไฟฟ้าช่วยเดินอากาศในส่วนของภาคพื้นดินทางเข้าท่าอากาศยานมีมวลน้ำมากค่ะและการระบายน้ำผ่านทางสนามบินตอนนี้ทำได้เพียงแค่เตรียมแผนตรวจสอบระบบและฟื้นฟูหลังจากน้ำลดเท่านั้นนี่คือที่นครศรีธรรมราชนะคะไปดูที่สงขลากันคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะแต่งงานกันแล้วค่ะปรากฏว่าการสัญจรก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะคะถึงขั้นต้องล่องเรือไปหาเจ้าสาวถึงที่สงขลาในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
4 อำเภอคาบสมุทรรถสทิงพระนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับริมทะเลสาบสงขลาตั้งแต่อำเภอระโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระและอำเภอสิงหานครได้รับผลกระทบจากน้ำในทะเลสาบสงขลาหนุนเข้าท่วมอีกเป็นครั้งที่2แล้วหลังจากช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ถูกน้ำท่วมหนักมาแล้วครั้งหนึ่งสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงค่ะปริมาณยังน้ำยังสูงขึ้นนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมผลกระทบที่เกิดขึ้นยังทำให้งานแต่งงานนี่โอ้โหเกือบจะล่มนะแต่ว่าเจ้าบ่าวนี่คือมีจิตใจที่ความรักเต็มเปี่ยมแหละคุณสุภวรรณก็เลยต้อง
ค่ะ คือ
ยอมล่องเรือไปหาถึงที่
แบบนี้เขาบอกว่าล่องเรือหารักของแท้นะคะแม้ว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดไหนแต่ว่าฤกษ์งามยามดีกำหนดมาแล้วนะคะต้องแต่งวันนี้เท่านั้นก็เปลี่ยนจากยานพาหนะรถยนต์มาเป็นเรือแทนนะคะไม่หวั่นค่ะเรือก็รักได้เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะเนี่ยนะคะก็แต่งงานกันทั้งที่น้ำท่วมแบบนี้แหละก็ไม่เป็นไรนะคะไปดูเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันบ้างค่ะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้มีการสรุปภาพรวมของ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ปรากฏว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมีอยู่9จังหวัด73อำเภอโดยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวสรุปสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและน้ำป่าที่ไหลหลากในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ประจำวันที่ 6 มกราคม ปี 2560 บอกว่าจากการตรวจสอบตั้งแต่ 1 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสถานการณ์น้ำใน 9 จังหวัดคือที่พัทลุง นราธิวาส ยะลา สงขลา ปัตตานี ตรัง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร รวมทั้งหมดแล้วมีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย 73 อำเภอค่ะ มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งหมด 6 ราย แบ่งเป็นจังหวัดสงขลา 2 ราย นราธิวาส 2 ราย แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชอีก 2 รายค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนะคะล่าสุดกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพเรือจะลำเลียงเรือผลักดันน้ำ30 ลำนะคะรวมไปถึงกำลังพลขึ้นรถบรรทุกเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นครศรีธรรมราชพรุ่งนี้ค่ะ 6 นาฬิกานะคะจะปล่อยขบวนรถบรรทุกชานต่ำและรถบรรทุกใหญ่คือจะนำเรือผลักดันน้ำ30 ลำพร้อมอุปกรณ์กำลังพลทั้งหมดนะคะไปช่วยผู้ประสบภัยซึ่งก็เป็นกำลังพลมาจากอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการค่ะส่วนวันอาทิตย์นะคะ 8 มกราคมจะจัดส่งเป็นเรือหลวงอ่างทองซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่พร้อมกับเฮลิคอปเตอร์นำเรือผลักดันน้ำอีก 20 เครื่องเดินทางลงพื้นที่นะคะเพื่อไปช่วยผลักดันน้ำลงสู่ทะเลค่ะ ส่วนฝั่งของมท.1 คุณผู้ชม ล่าสุดนี่ประกาศ 4 ข้อสำคัญ ยกระดับสู้น้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ทางด้านของรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็บอกเลยนะคะว่า 4 ข้อสำคัญในการแก้ปัญหาน้ำท่วม เรื่องแรกคือจะไปยกระดับการจัดการเป็นการจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่ระดับที่ 3 นะคะ ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในปี 2558 ส่วนข้อที่ 2 ก็คือสั่งการให้อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานงานกันประเมินเรื่องของการติดตามเฝ้าระวัง วิเคราะห์ และก็รายงานกลับมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนข้อ 3 ก็คือให้จัดตั้งเป็นกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ส่วนหน้าให้กำกับควบคุมพื้นที่ร่วมบูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ ที่สำคัญเลยข้อสุดท้ายนะคะ ก็บอกว่ากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ จะประสานการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ อย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกัน ก็จะมีผลไปตั้งแต่วันนี้จนกว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นจะคลี่คลายลงไปนะคะ
ค่ะอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ในปีนี้ถือว่าหนักจริงๆในรอบ 50 ปีนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคุณชนทิชารอดกันภัยพยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็พยายามโดยสารโดยเครื่องบินบินไปแต่ปรากฏว่าสนามบินก็เข้าไม่ได้นะคะต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ที่กรุงเทพแล้วก็เดินทางผ่านเข้าไปทางรถแทนคุณสุภวรรณเห็นว่าในพื้นที่ชะอวดเนี่ยหนักพอสมควร
ค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดคุณชนทิชานี่ก็ลงพื้นที่ได้นะคะ ไปยังตัวเมืองนครศรีธรรมราช ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะพร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณสุชาดาคุณสุภวรรณค่ะที่ฉันยืนรายงานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เองก็เป็นหนึ่งในอีกหลายจุดของเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชนะคะที่ต้องบอกว่าน้ำนั้นท่วมสูงถึงเกือบ1 เมตรเลยทีเดียวค่ะแต่เนื่องจากวันนี้ครึ่งวันหลังนะคะก็ไม่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาก็ทำให้สถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วแต่ว่าดูจากสภาพณขณะนี้รายงานล่าสุดขณะนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำนั้นยังคงท่วมสูงอยู่แต่ว่าดูจากการสำรวจบริเวณโดยรอบแล้วนะคะมวลน้ำจุดนี้ ไม่มีการท่วมไปในโรงพยาบาลแล้วค่ะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนบริเวณนี้เป็นอย่างมากเลยเนื่องจากมีปริมาณฝนนั้นตกลงมาตลอดทั้งวันถึง2 วันค่ะเดี๋ยวทีมข่าวนะคะจะพาไปพูดคุยกัน กับชาวบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่เปิดทำการแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เล่าสถานการณ์นิดนึงว่าก่อนหน้านี้ค่ะมันมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาแล้วเราได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
ไม่ยัง ทีนี้น้ำก็มันอั้นขึ้นมา พอตี มันก็ขึ้นเร็วมากเลย
ค่ะ
ขึ้นตลอดจนถึงตี 12 ตี 12นี่น้ำ
คือเที่ยงคืนของเมื่อคืน
เที่ยงคืนครับ 24 นาฬิกาก็ขึ้น อีกประมาณ4 นิ้ว กว่าจะไหลข้ามกำแพงโรงพยาบาลใช่ไหม พอหลังจากนั้นฝนตกหนักมากเลย ฝนตกหนักฟ้าร้อง แล้วหนักประมาณ3 ชั่วโมง น้ำก็ขึ้น ไหลบ่า กำแพงโรงพยาบาลพอไหลบ่า ไม่นานมันก็ลงประมาณ4 นิ้ว แล้วก็คงที่ตลอด
ค่ะค่ะค่ะ
จนถึงเที่ยงวัน คงที่ตลอด พอตอนเย็นก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะซึ่งคาดการณ์ค่ะว่าถ้าหากไม่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาอีกนะคะ สภาวะก็จะกลับสู่สภาวะตามปกติค่ะคุณสุชาดาคุณสุภวรรณคะ
ค่ะขอบคุณคุณชนทิชาค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณชนทิชายังคงเกาะติดบรรยากาศโดยรวมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะยังคงมีหลายจุดที่ชาวบ้านเดือดร้อนอยู่นะคะคือจะเห็นว่าบางจุดน้ำเริ่มลดแล้วนะคะแต่ว่าออกไปจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตประจำวันนี่ค่อนข้างลำบากอยู่เดี๋ยวเกาะติดกับเราที่นี่ล่าความจริงค่ะ